โอเคเรามาอยู่กับเกมใหม่กันอีกแล้ว
เจ้า
ชื่อเกมอะไรนะ
เออจำไม่ได้
เกมอะไรวะ เอา
เอ่
แปะชื่อเกมไว้แปะ
ใส่ลิงก์ใน
อ
ชื่อเกมไว้ในคลิปเดี๋ยว
The
ได้เออ
ค่อยแปะไว้
Monox The Monox นะฮะ Beta เกลียดจังเลยครับว่า Beta เนี่ย <laughs> ไปไปกัน
<laughs> เข้าเข้าเลยป่ะเข้าเลยป่ะเข้าเลยเข้าเลยเร็วเร็วเร็วก่อนคนมันจะเข้ามาไอ้โม
โม
<laughs> ไอ้โม speed up
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ไป
ไปแล้ว
เฮ้ยเอาอ๋อ เน็ตมันไม่ดีไงเข้าใจหน่อยสิอืม
เดี๋ยวมี chapter หนึ่งด้วย chapter สองฝั่งตรงข้ามปะไม่ทันมอง เกมมีเสียงปะเนี่ยทำไมมันเงียบเงียบเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเปิดเสียง
เออเกมมีเสียงว่ะ มีเสียงในเกมก็ได้
มึงพากูขำมาก
Teleporting <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค เพิ่มเสียงละ Fast Move ปุ๊บ
ใช่เลย
โอ
โอ้ยแล้วของกูมันยัง
้
เลย
โอ้ no the main uh is broken สะพานมันพัง สักอย่างหนึ่งเราต้องไปทางลัดแล้วอะไรประมาณนี้
โอ้ย
และทางที่ไปก็น่าจะเห็นแล้วล่ะ เออ Waterfall Wood Bridge เออ ภาษาอังกฤษโนหนึ่งอยู่แล้ว
bridge ค่ะ bridge ค่ะ
อ๋อ bridge bridge เหรอ อุ้ยขอโทษ
มาเร็วทุกคน
น้ำตกแล้วก็สะพานไม้ อืม ไป
มาคุยกับน้องมา
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ทำไมมึงเดินอย่างนั้นวะแบก
น้ำขึ้นจมูก
เดินยังไง
ก็เดินปกตินะเพื่อน
เออ
ของกูมันขึ้น loading อยู่ข้างล่างเว้ยมันโอ้ ไม่
โอ้ยน้ำขึ้นจมูกเจ็บ
แต่แบบนี้สว่างอยู่เนาะ
อืมสว่างอยู่แล้ว
อืม นั่นในในรอบที่แล้วคือแบบสุดยอด
ครั้งที่แล้วนี่ไม่ไหวเลยอะ เราจะเดินอ้อมมาไหมวะ
<laughs> เอา
อย่าไปในเส้นทางใหม่ไงอุ้ยอุ้ยโอ้เข้าเอ้ยเข้า
โอ้แล้วทำไมไม่มีหัว
เอ้ยทำไม
แล้วทำไมกูเดินไม่ได้
เออว่าไม่มีหัว
โอ้ย กูไม่มีหัว
โอ้น้ำตกแหละนี่ไงน้ำตกกับน้ำพานไม้
กระโดดลงน้ำได้ปะ
เป็นน้ำตกที่เตี้ยมากเลยว่ะ
ใช่ สะพานไม้ทำไมมันเตี้ยอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย
ไม่
โอเค
ถ้าน้ำตกไหลมาเยอะๆนี่คือน้ำท่วมสะพานได้เลยนะน่ะ
Let's go let's go let's
สะพานเตี้ย
go to our
Let's go to อ๋อ so far safe คือแบบว่าอืม so far safe กูไม่รู้มันหมายถึงอะไรนะแต่ว่า Let's go to a abandoned school ก็คือต้องไปที่โรงเรียนร้างโรงเรียนนั้นโอ้ ก็เลิกได้เนาะเข้ามาโรงเรียนร้างแทนที่จะปิดรถแล้วก็อยู่ในรถ
เอ้าไปไหนวะเนี่ยกูเดิน แป๊บนึงนะหูฟังติดไหม
เอ้ยอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยแบบนี้มีไฟฉายให้นะเว้ย
ก็ยังดีอ่ะ
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้ก็มีไม่ใช่เหรอแต่ว่า
นี่คือถนนใช่ป่ะทางนั้นคือสะพานโอเคไปตามทางไป
ไม่ค่อยสว่าง
อย่าเรียกไว้ว่าไฟฉายเลย
โอ้ยทำทำไมเสียงฉันมันแปลกไปปะที่แบบว่าฉันหัวเราะที่ไอ้นโมมันในนี่เมื่อกี้แล้ว
ว้าว เจอบ้านแล้ว ว้าว
เท้ามันพุ่งขึ้นจมูกอะ
เจอบ้าน
โรงเรียนเหรอ
ไม่นี่บ้าน
เฮ้ยไอ้ทำไมทุกคนต้องลอยตอนเดินขึ้น
ทำไมมันลอยตรงนี้
เออว่ะ
เราเราเล่นเฉย
กับ
ตื้อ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 ไอ้แบง
ทางนี้ทางนี้นี่สำรวจก่อนก่อนที่จะเข้าสถานที่ต่อไปเนี่ยเราต้องหาทางที่เป็นไป
แป๊บนึงนะ แกะกล้วยก่อน <laughs> กำลังไปกำลังไป
มึงนี่กินทุกอย่างจริงเนาะเพื่อนตรงนี้เดินไม่ได้ค่ะต้องไปทางข้างหน้า
แย่ว่ะ ให้คุณสำรวจหน่อยก็ไม่ได้ปะโถเอ้ย
มันไม่ให้เราไปแม่งเหมือนแมปเหมือนเหมือนมิมิกตอนแรกๆเลย <laughs> ทางเนี้ย
แล้วคนสงสัยนะทำไมไม่เอามิมิกมาเล่นจบแล้ว
To go on
เล่นจบแล้วพอใจไหม
เล่นไปสี่ภาคแล้ว
in the whole world
อ่ากุญแจอยู่ข้างในแล้วทำไมคุณ
ใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้
ทำไมทำไมไม่กุญแจ
แม่แม่กุญแจมัน
เจ้าหูลูกตัวโคตรใหญ่
มันใหญ่อย่างวะ
เดี๋ยวเราเราก็ดูจากตัวเราก็ทะลุเข้าไปได้นะ
เออจริง
ไปเราต้องไปข้างๆโรงเรียนไหน
ไม่แต่ก่อนนะเข้าไม่ได้แต่ กลัวกลัวกลัว
Let's try find about the
เราเรา
เข้าได้
key
ต้องไปหากุญแจเพื่อที่จะเปิดประตูแล้วก็ต้องลองสำรวจ
ไป
And you know
อยู่หลังท่อหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเป็นเหมือนกับสักอย่างหนึ่ง อ่านดิ
มันอยู่ไหนแบงค์
ข้างหลังอ่ะ
เราเจอไม้ยาวๆเพื่อที่จะหยิบ
เอ้า
เอาไหมมืดอ่ะ
กุญแจได้แล้ว
เอาไปเขี่ยกุญแจไงอ่ะเออ
กำลังเปลี่ยนฉากเปล่า
เอาวาร์ปมาให้เลย
นี่ไงเราได้เราเขี่ยกุญแจไงเมื่อมาเปิดประตูไงโอ้ นี่คือกุญแจปลดล็อกแล้วเดี๋ยวนี้คือกุญแจปลดล็อกแล้วใช่ไหม
ว่าดีกว่าไม่ต้องมาไขเอง ทำไมมัน
เอายาจังวะ
อุ๊ยอุ๊ย ตื้อตื้อตื้อมีตำรวจสาว
เหมือนโรงเรียนไทยเลยอะ
ใช่ไงเออว่ะเหมือนโรงเรียนไทยเลย
Call me when you want Call me when you need
คน ไทย
Call me
โอ้ยอาวาบอยู่
ก็แบบ หรือว่าเรียน แบบคนไทยวะไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อน
Tell me on the way.
โอ้โห เฮ้ยข้างล่างมีประเด็นแน่ๆต้องมีประเด็นแน่
About we investigated เอ่ออืมแล้วถ้าเราสำรวจข้างล่างก่อน
ๆไปไหนก่อนนะ
ลองหาห้องใต้ดินดูสิ
เข้าไม่ได้
เอ๊ะ อ๋อแล้วมึงให้เปิดทำหอยอะไรเนี่ยโอ้
เอ้า
<laughs>
อะไรเนี่ยซาดออกไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ต้องหาอะไรมาแงะออกข้างในมีตุ๊กตาหมีแล้วก็อะไรไม่รู้ด้วย
เราเป็นนักกล้ามไม่ได้เหรอแบบว่าเอาหักออกเองเลย
ดำๆ อุ้ยห้องเรียนมีกระจกด้วยเหมือนโรงเรียนไทยจริงๆนะเนี่ย
อุ๊ย
เรียนไทย
กี้
เลือด
มีกระจกด้วยเหรอ
เออกระจกที่เปิดข้างบนน่ะไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ยดีๆเนี่ย
ไม่เคย
เอ๊ะที่ใช่ประเทศไทยเปล่าวะเนี่ย
เออ
ว่ากูว่าโรงเรียนรัสเซียไม่ก็เยอรมันว่ะเพื่อน
เออเออ
อ๋อนี่ไง
แต่ว่ารูปธงมันเหมือน
Republic อินโดนีเซียอินโดนีเซียอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเลยอะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเพื่อน
อ๋อก็เออเอเชียไงประเทศพวกประเทศเอเชียห้องเรียนก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
อืม เฮ้ย
ไม่มี
ต่างประเทศ
ห้องนี้ปิด
อะไรครับ
ไม่น่ามีเสาไฟเอ้ยเสาเสาธงเสาไฟ
ทำไมลูกบิดประตูมันแปลกๆอ่ะ
มันสูงจังวะ
เออ แบบเอาหน้าจุ่มอมลูกปิดประตูได้เลยไม่สูงจริง
โอ้โห
เฮ้ยในห้องเนี่ยมีกุญแจเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่สำรวจก็ไม่เจอหรอกกุญแจปะโถเอ้ย
มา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 
ไม่เห็นไอโมเดินเข้าไปแล้ววะ อืมเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ห้องนี้มีอะไรเขียนไว้ก็ไม่รู้อะ
ไหน เอา ไว้คน
Why they always bully me ทำไมพวกเขาถึงยัง ตามบูลลี่ฉัน ไม่รู้อะโอ้แต่ห้องน้ำนี่โคตรไทยเลยอะ
อุ้ย เออ
จริง
โอ้
นั่งยองๆอุ้ยอุ้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกเขาต้องคอยที่จะเออพวกทำไมพวกเขาถึงบูลลี่ฉันตลอดเลยก็คือต้องแกล้งพวกเขาต้องแกล้งฉันตลอดเลย
ทำไมต้องแกล้งฉันด้วย
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง
ติดประตู
ประตูแม่งกวนตีน
เจอฟลามิงโก้
ประตูแม่งบั๊ก แล้วทำไมห้องนี้มันเป็นห้องไอ้นี่แบบสองอันสองห้องไว้ที่เหลือเป็นห้องชักโครกหมดเลยงบไม่พอ ไป basement กันเอ้ยแล้วห้องนี้ห้องอะไรยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
ของไทยก็มีนะแต่ว่าห้องแรกๆมันจะเป็นนั่งยองห้องหลังๆเป็นอุ้ยโรงเรียนเก่าก็มีอะโรงเรียนเก่าเราอะ
กุญแจสีแดงโอเค นี่เราลองขึ้นไปชั้นสองดูไหมอยู่ชั้นสองขึ้น
ลุงอยู่ปะ
โอเคชั้นสองขึ้นไปได้ไปลงมามา
ต้องลองแล้วแหละ
โอ้
เร็วมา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 
ลุงอยู่ปะ
ลุง อ้าว
เอาวาร์ปเลย
cutscene เปลี่ยนกัน ถามจริงนี่ห้องนี่ชั้นใต้ดินเหรออ่านดิ
ไปเทียน อะไรอะ
Basement Basement คืออะไร
อะ
Teddy bear don't stay away from me you're the best gift from him Teddy bear อย่า อยู่ไกลจากฉันนะ
รู้สึกเหมือนจะเจอผี teddy bear ไงไม่รู้
คุณเป็นของขวัญที่ดีที่สุดจากเขาใช่ป่าวะกูอ่านถูกป่าวะโม <laughs> กูแปลถูกไหมอโมไม่ตอบกู what the fuck
ใครก็ได้ลองพูดอะไรสักคำหนึ่ง
ฮัลโหล
อืม
พูดแล้ว
อะไรวะ
ฮัลโหล
พูดแล้วไอโมมันน่าจะบ้างไม่มีเสียง
แฉลงเหรอ
ฮัลโหลโมได้ยินปะเนี่ย <laughs> ถ้าได้ยินตอบว่าได้ยินนะ
ต้องใช้แฉลงอ่ะทุกคนหาแฉลงเร็ว
ไม่มันเครื่องปั่นไฟไม่ใช่เหรอ
ใช่เราต้องหาแฉลงมันมีรูปสัญลักษณ์รูปแฉลงขึ้นอยู่
เจ็ดแบด
เน็ตไม่ดี
ใครก็ได้พิมพ์ตอบมันหน่อยดิ
อ่าแต่จริงไม่จริง
อ่า
บอกว่าไม่ได้ยินเสียงใน Discord เหรอ แล้วด่าทำไมวะเนี่ย
เครื่องปั่นไฟอีกแล้วอ่ะเราต้องหาเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวเอ้ยหานี่อีกแล้ว
เครื่องปั่นไฟคืออะไร
เราต้องหาชั้นไอ้เนี่ยที่ไขอ่ะ
มันคงไม่สบายอย่างที่เราคิดแน่เลย
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ข้างบนนะ ข้างบนเหมือนจะมีกุญแจเหมือนมีที่ปลดล็อกข้างบนอยู่นะ
อ้าวมันมีเป็นเขาวงกตเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ย แบ็คไปกัน
เห็นมากูใช่ไหม
เอ้าได้ยินเสียงแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
Who's that นั่นใคร
Who's that
นั่นใครน่ะ
เนี่ย
เป็นอะไรกันนะ
Who are you
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำไมมันเหมือนมันเหมือนใส่จี
สวัสดี
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สติง
อุ้ยไม่
อืม I guess
อุ้ยอุ้ย
guess what I I guess I have to go back เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไม่ได้
เฮ้ย
วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งตามขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
เอาเราขึ้นไปข้างบนเหรออ้า อ่ะ อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวถ้าตายแล้วมันตายเลย
อ้าว
เกมกระโจก
ไม่น่าจะไม่น่าจะมีเขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีแบบไอเนี้ย จุด save อะ
ไอ้เพลงอะไรอะ
มันไม่มีไอ้นี่ให้เราตายแล้วเกิดใหม่เว้ย
อืม
อุ้ยมันมามันมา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 มันอยู่บนอยู่บนมันอยู่บน
โอ้แต่ละแมป
เมื่อกี้มันเดินมาเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ยไปหาอะไรกินแป๊บเดี๋ยวมา
เราต้องหาไอ้เนี่ยที่ไขอ่ะ
อุ้ย
เอาโมออกไปเฉย
ไขควงอ่ะเราต้องไม่มีไขควง
ไอติ What the fuck
มีแต่หนังสือลอยได้
ไขควงอยู่ไหนวะ
Guess who what
อันนี้มันต้องให้
what they say
มันต้องหาหนังสือมาใส่นี่หว่า
everything is gonna be alright
เนี่ยเราต้องหาโอ้โหกี่อันเนี่ยห้าอันไขไขควงเราต้องหาไขควงก่อนตอนเนี้ย หาเกม
เกมไม่มีให้ save อ่ะพอตายก็ตายเลยนี่เรา fail กับเกมผีมากี่รอบแล้วเพื่อน
เกลียดมากเลย
<laughs>
แวะเลยไปถ่ายในไอ้แมปนั่นไหม
อะไรนะแบบนะ
แล้วหาไขควงจากไหนอ่ะ
แมปเกาะนั่นไง
อ๋อ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายมันไม่ถ่ายชอบชอบแนวผีแบบนี้มากกว่า
แต่มัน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 ก็มันก็ไอ้นี่นะเอ้ยแต่มันผีอยู่ข้างบนเปล่าวะ แบง
ก็ว่าไหมเราหาจากข้างบน
ชั้นสองชั้นสอง
อืมโอ้ยเฮ้ยผีผีอยู่ข้างล่าง
โอ้กุญแจเต็มเลย
<laughs> ผี ผี
มันตามมาปะ
ตามมา
มาแล้ว
อ่าโอ้มันเดินเร็วมากโอ้
ไอ้ เออเดินเร็วจริงเราวิ่งไม่ได้อะโคตรแย่เลยอะ
ไอ้เหี้ยตามกูหับคอเนี่ย ทุกคนหาเลยเดี๋ยวกูจู๊ผีอยู่ข้างล่างเอง
ตามแบงค์ ตามมันตามแบงค์มาแล้วอะแบงค์เขาวิ่งแกถ้าแกวนวิ่งมาที่เดิมมันก็มาที่เดิมนะ
แล้วอ่ะ
หาเร็วๆหาเร็วๆหาเร็วๆ
อีกแล้วเหรอ มันไม่มี เอ้ยประตูห้องน้ำเปิดไม่ได้สักห้องอ๋อ
เฮลพอมึงกูจะช่วยมึงมึงก็อย่ามาไล่กูสิ
แสดงว่ามานี่อะแสดงว่ามานี่เหรอ
บอกแล้วว่ามันมันตายแล้วตายเลยเว้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไม่นะแบงค์
โอ้อ่า
แบงค์ แบงค์ แบงค์มัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์
อ่า
แบงค์
แบงค์
แบงค์ผีมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่หน้าประตูห้องเรา
อุ้ยมันเข้ามาไม่ได้เหรอ
อย่าให้มันไปไหนนะ
ผีมันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ
เออขึ้นมาได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าห้องได้ไหม เพราะมันไม่เดินเข้ามาหรือมันบั๊กวะ
ไม่ ให้มันอยู่งั้นไปแหละไอ้เหี้ยอย่าไปสนใจมันเถอะ
ก็ระวังตายนะเว้ย
พวกกูจะเดินออกมาไงอ่ะ
ไม่ต้องเดินมึงมึงอยู่ข้างในกันนะเออเดี๋ยวกูจัดการเองที่เหลือ
เราเราล่อมันไว้ตรงนี้ก่อนมันน่าจะติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยมัน
อุ้ย
มีใครตายอีก
ตายคู่เลย
กู
จบแล้วสินะ
ใช่
เหลือแบงค์คนเดียว ไม่นะ ไม่ดูเพื่อนเล่นได้นี่
อืม
เฮ้ย
อยู่คนเดียวเล่นยากอยู่นะ
ไม่มีหาอะไรให้กูเลยเหรอ
ทำไมเพลงมา โอจีจีแบงค์จีจี
คุย
ไม่นะ
ก็นะฮะเกมนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะฮะลาก่อน